ทั้ง 5 ประตูของนิวคาสเซิลมาจาก
กลางหาย
ขึ้นไปเยอะเลยนะครับคาตาด้วย
2 อิซัก 2 โชลินตัน 1
คาตาลุนย่า
ปลอกแขนก็มาอยู่ที่แฮร์รี่เคนนะครับ เมื่อโยริสออกไปแล้วเนี่ย มีรายงานเข้ามาว่าส่วนหนึ่งที่โยริสโดนถอดออกเพราะว่ามีเรื่องเจ็บเข้ามาด้วย
ไม่น่ารอด
ไม่นะพี่
ต้องไม่เจอรักอะ ต้องไม่เจอรัก เอา
มันเอามังกรนะพี่
ใช่
ไอ้กวนส้นตีนมันนี่เห็นไหม อย่างน้อยมันเอามังกรเช้าลงละมัดน่าจะใกล้ตาย
อืม อืม
ขัดได้นะพี่
ตามมา
โอ้โหคาตา
กูดันให้ละอาม
ผมมาพี่ผมมา
แต่อามเข้าไม่ได้นะอามเข้าแล้วอามจะตายเอา
ไม่
พี่อาร์มไม่ต้องเข้าอะไรพี่ผมเอง
ต้องกะจังหวะให้ดี
ชิงกันขึ้นมาแล้วหาที่ว่างกันเจอนะครับ เดียทอสเร็วเลยที่เหลือเป็น
เย็ดแม่เอ้ย
เคนครับตัวต่อตัวครับ
เบาย้อง
โยกนิดเดียวครับหนีเฟอร์บิแชร์แล้วโอ้โหจบด้วยเท้าซ้าย นี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่นิวคาสเซิลเก็บคลีนชีทไม่ได้นะครับ
อ๋อมีอยู่3คน มีใครมาแล้วพี่
กำลังไปกำลังไป
แทบไม่ได้ทำงานเลย
คาตายังไม่กลับนะ
ใช่ครับ
ไปเลยไปเลย
หนูมีสมัยไม่ได้เอามังกรก่อน
ผมเอาคนก่อนเนี่ยแหละ
ไม่ทัน
มีสมัยพี่ไม่เป็นไร
เพราะคาตามอยู่ข้างล่างไง
24 ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ของ
โอเค
แม่งเลยแล้วกัน
ดาวซัลโวอันดับ
ต่อได้เลยนะ
ได้พี่
มันจะสวนมานี่นะ
ผมรออย่างเงี้ย อะไร
วาร์ปเดี๋ยววาร์ปมา
กูกลับไปเอาของแบบ
ไม่เอาลิฟต์ปอทีมมันอ่ะ อุ้ยหิวจัดเลยโอ้โหหิวจัดอีสปอร์ต
มันไล่
ตั้งใจยิง บอลฉลับที่โรเมโร
ความหิวเป็นครบบวกครบลบ
เดี๋ยวกูไปอามกลางเดิน
กูเห็นนะละมัด
เอานะกูกลับ ไอ้เฮียคีแม่งเดินเข้าหาจินด้วย
จ๊ะเอ๋ หนีทันนะมึงอ่ะ คาตามาไหม ไม่มา
วิดีโอแม่งเดินช้าเออโอ้โหไอ้เฮียแรงนะ รอของเวอีกหน่อยถ้าจินรับอ่ะนะ
ละมัดแฟดแล้วนะครับละมัดแฟดไปแล้ว เฮ้ยทำไม มันเดินอย่างเงี้ย
คนบล็อกครับเพื่อคู่ลองสตาฟ
มันเดินอย่างเงี้ยพี่
กูวอร์ดแล้วนะอาม
มาได้ไหมครับ
ได้ได้ไปอยู่
โอเค
เริ่มแรงแล้วนะ
คาตา ผมรอนปั่นนะพี่ สวยครับเอาให้หมดเลยพี่ สวยครับ
อ้าวคาตาลง
โอเคโอเคโอเคอ้อมอ้อมมันอ้อมมาละ แต่เอาจริงอะกูถ้ากู combo ระเบิดได้อะแม่งนิ่งยืนนิ่งเป็นผักเลยนะเว้ย
ไม่รู้มันมาเอาลิฟต์หรือเปล่าพี่ผมอันนี้ไม่ชัวร์
คาตาไปกลางละ
ไม่เอา 18ไม่เอาลิฟต์อยู่ครับ
เอาเอา
แม่กำลังไป
เอา6วิผมมีอันติ เอาไอ้คาตาก่อนก็ได้พี่
<laughs> กูปาเรื่อยๆว่ะดิ
เอาเยี่ยนี้ก่อนเลยพี่
มันไม่เอาแล้วมัน พอยังตีอยู่
ผมโล
โอ้โห
ผมลองห่างพี่
เอาหนึ่ง นัดสี่ไม่อยู่
โอ้โห
ไหว
เอ้า
ไม้สโลพี่ สวยครับ
ออกมาเล่นเกมเดียวแล้วชนะ
ผมน่าจะต้องเอามังกร
ลอนดอนนี่คือเกม
อืมต้องเอาอ่ะ
ดาวแล้ววะ
มันอยู่บนอะลิฟมันอยู่บนเอ้ยละมัด
ปลายเดือนตุลาคม
กินไม่ได้เนี่ยรักแม่งก็แรง
กินกลับบ้านปะ
ผมมีอันตินะพี่
ต้องบอกคือข้างบนอันหนึ่งอ่ะไม่มีอ่ะ คาตาไปช่วยตาก่อน
ผมเอาไปพี่ผมเอาไป
อืม
ไอ้เคีย
ตายแล้ว
ไม่ถึง
นี่ก็นั่ง
ระยะไม่
ลงทุนมะ ผมต้องเข้าจีนอย่างเดียว
อืม
ไม่งั้นตายหมดแน่ถ้าไม่เข้าจีน ละมัดพี่ระวังมันจะตีบาร์โคนลงมา ผมขัดตัวหลังไว้ให้
ลงนะลงนะได้ไหม
ลงนะพี่เอาจีนนะครับเอาจีนเอาจีนเอาจีน
โอ้มีโดน
แม่งกวนตีเลย
เฮีย
มันเกี่ยวฟอสตาย
ฝั่งหนึ่ง อืม
ไล่เลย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 
ไปไล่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 
อ๋อ
ได้ระวัง
บนคอ
สวยแล้วพี่เมื่อกี้ได้จินมา
เหี้ยกูจะมาให้ ได้ชัดดาวน์ด้วย
กำลังไปพี่ ไอ้เหี้ยนี่
ไล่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 
ใช่
อือหือโอ้โหนิดเดียว
สวย
มันจะหันมาล็อก
ห้า สี่
แปะ
สาม แหมเหี้ยนึกว่าล็อก
ได้ออกทันปะได้ออกเลยได้ออกเลย
อ๋อ
มันตาย
อ่ากูมีชุบชีวิต
สวยครับพี่ อ่า <laughs>
บนหายนะ
ปัก นี่ไงเจอตัวแล้วพี่
ลึกละ เฮ้ยเออช่วยช่วยช่วยนุก
ไม่ทันไม่น่าทันพี่ทันแล้ว
ที่ยังต้องใช้เวลา
อืม
อือหือไอ้เหี้ยจีน
สวยแล้วพี่ โอ้โหจะเข้ายังไงวะเนี่ย
ไงไม่รอดอยู่แล้ว
หลบหลบหลบ
เข้าไม่ได้อะจีนมันยืนยิงข้างหลังเลยอะ
หลบทุก skill ที่มี
อืม
เมื่อกี้ผมเสีย ulti ไปด้วย
ในพื้นที่การ
โฟใส่กูเปล่าเพื่อนโฟต้องแลกเรื่อยๆนะ
เกิดว่าแต้มไปชนกับคู่แข่งทีมไหนก็ตามไม่ต้องไป เรื่องของผลต่างประตูเลย เห็นชัดเจนปัจจุบันลงไปแล้ว
โอ้โหยัดแม่จะตายอยู่แล้ว
โหนิดเดียว
โอ้ยเฮีย รักษามันอะ
มันมีรักไงพี่
ลูกนี้พยายามเต็มที่แล้วทำได้ดีด้วยนะครับซอนด้วยความเร็ว9-9เนี่ยพอพิชา
เข้าได้พี่
นะครับเบียดเข้า
รักหาย
สุดท้าย
ทำมัด สโลว์เพื่อนสโลว์พี่เขาได้ไหม
โอ้โห
โอ้ แรงคอลเลกเตอร์นุก
ไม่ถึงโอ้โห
เอามาเลยนะกูกอดป่าก่อน
คาตา แสดงว่าจะมีแค่ป่ามันที่มาซ้อน นี่เลยดีกว่า ไม่ยอมให้วาร์ปกลับหรอกเพื่อน
ไอ้คีปไวอยู่อะของเราอะ
หึผมได้เสียงอะไรแพะ
กลางมากลางมา
<laughs> เดี๋ยวผมหยุดคาตาให้พี่ โอ้โหแรงชิบหายเลยมีกันเวท สวยครับเอาคาตาพี่สวยครับ สวยครับเอาหมดเลยพี่ เจ้าล่างก็ได้นะพี่จินมันน่าจะไม่มีอะไรแล้วอะ ผมคิดว่า
แต่ต้องลุมอ่ะเพราะว่าแรงมาก
ใช่คาตา
เฮ้ยใครโดนวะน่ะ
ผมเข้าจินผมเข้าจิน
เฮียนี่ผ่านแล้ว สวยพี่
ผมขยี้มันก่อนเลย
โทษทีน้องมืออวยพอ ไป
ผมถึกพี่ผมถึกพอ น่าจะไหวคิดว่าโอเคไม่ถึกอะ
ไป
ผมโดนลักอ่ะลักมันเวทอ่ะ สวยครับพี่ มาโดนลม
แป๊บนึงหนูน่าจะมีคนมาแล้วมัดมา
จินมาพี่จินมา จินมาละมัดมา มันน่าจะมาเอาผมก่อนเฮ้ยมึงเอาตัวแท้งก่อนเนี่ยนะ พี่มันเอาตัวแท้งก่อน นี่ละมัดบ้าปะเนี่ยน้องเข้าตัวแทงก่อน
ลีระวังนะ เต้ถอย
อื้อหือ กินแฟดพี่กินแฟด สวยครับพี่ สวยครับ มันเสียเยอะมันเสียเยอะ
นึกว่าแฟนกูจะตายปะ
โอ้ยเฮีย ตายดิสัตว์มึงดูมาสองตัว
ขนาดนั้น
กูแค่แซวเล่น
ไม่ใช้อันตีด้วยกูมัน ยื้อไอ้เหี้ยมึงจะได้เอาป้อมไปถือว่าลากมาสองตัวแล้วกัน
ไอ้เหี้ยควายนี่มามึงมาดิมา อะไรนี้จู
ๆ
เขาตามมาพี่
คาตามมาค่ะ
มีใครขัดได้ไหมพี่
นี่ สวย ไปไหน อืม
อืม
<laughs>
เป็นเวรมึงจะไปเอาละมัดน้องกู
ต้องยิงเข้านะแต่ต้องไม่ใช่ตอนเปิดเกาะ
โอ้โหไอชื่ออะไรไอไดไม่ไหวพี่ไม่ไหว
ต้อง
จินมันมาพี่ถอยเลยก็ได้นะ
ไอ้เนี่ย วาร์ปลงมาช่วยละมั้ง
เดี๋ยวผมบังให้พี่นุช เดี๋ยวผมบังให้พี่ เฮีย
ปล่อยได้ไหมอะ
สวยครับพี่
ละมัดเข้าหลัง
ไอ้เฮียนี่ก็
เหี้ย
ล็อกกูจัง ระวังคอลเลกเตอร์พี่
สวยพี่ ออกไงอะ ไม่ออกเลยแล้วกัน
ไอ้ ไอ้เฮียนั่นมันแรงกว่า
เหี้ย
มันวางตรงนี้แล้วคือมันตอนนั้นอ่ะพี่มันยังบวกกับพี่อาร์ตัวนี้อยู่เลยแล้วพี่เดินมาตั้งนานแล้วคือเอาจริงๆก็คือพี่ warp เสร็จได้เลยเว้ยตอนนั้นอีกทีก็คืออีกจุดนึงเสร็จแล้วอ่ะแล้วแม่งจริงพอดีเลย
พี่ไม่นะ ทันไหมเนี่ย ของเราไปพี่ สวยครับหุย
เฮ้ย ไม่ไอตัวไอเต้มันเล่นสายไอ้นี่ไง
ไอ้ไดตีแล้วไม่รอกูได้
เหี้ยไม่ทันปะวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงมาดิอากาลิ มึงมาดิ ติวเข้าเปล่า
มึงโดนกูฟ้องนี่ ฟ้องเหน่ง
<laughs> ปงนี่
ข้างหลัง
ดังเพอ
มังกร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 
โอเคครับพี่มาไป
เฮ้ยคาตาไอ้เหี้ย
โอ้
อ้าว
หายไปเลยวะพี่
หายไปเลย
อันเนี้ยไม่แปลกคือเดินเข้าไปแล้ววอร์ดแล้วอยู่ตรงนั้นพอดีแต่ไอ้เหี้ยจีนอ่ะพี่ข้องใจจริง
บาวอะไรเอ้ยคุยอะไรมัน หืม
ปะ
หืม <laughs> กูฝนกูเลยกูค่อยฝนเลย <laughs> มึงมาดิละมัด มึงมาดิเพื่อน <laughs> กูค่อยฝนเลย ไอ้นาง
คือไม่ได้ยืนกลางพุ่มอ่ะ
แล้ว
ยิงไม่เข้าลอยโง่ จะเอาพี่สวยพี่ อ้าว อ้า
ข้าวจัดไอ้เหี้ย
วอ้าว
อ้าวอ้าว
ซีซีพวกกูเยอะด้วย
แฮกแมปแน่ มึงแฮกแมปแน่
ไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย
คาตาเข้าหลังคาตาเข้าหลัง
ไปไปไป
อะไรพี่ เดี๋ยวผมรับที่เหลือเอง มีคาตาตัวเดียวพี่ตรงนั้นนะเอาได้นะ มีกันตัวเดียว
ไหว หิวอะไรขนาดนั้น
ประเด็น อ้าริงหนีออก ควาย
ขอแค่จินตาย
พี่วาร์ปเดี๋ยววาร์ปมา
<laughs> มารอรอเวนก่อนพี่
มาแล้ว
เวสเสร็จถ้าสมมติถ้าเอาจินได้ก็เอาจินก่อนพี่
เดี๋ยว
จะดีมาก มีหวาดไหมพี่ใครสแกนปะ
เดี๋ยวนะมันเดี๋ยวนะกิน
ใครสแกนปะพี่
สี่วิสี่วิ
มังกรช่างมันเอาจินก่อน
คาตาข้างหลัง
ไม่เป็นไรพี่
ปกป้องไอเต้กัน
ผมยิงไม่เข้าหรอก
โหเอาไอเต้ไม่เข้าแล้วอะ คือ
มาดิ
มึงเล่น
ผมจุ่มมันตีคาตาเลย
มึงเล่นสายนี้ไอ้เหี้ยใครจะเอามึงเข้าเนี่ย
มาดิ
จะหนีไปไหนเฮ้ยกรรมกร
ระวังรักล็อกนะหนู
เอา เออ อีไม่มีใครเล่นกับผมด้วยเลยไม่มีใครเล่นกับผมเลยไปแล้ว
ไปไปคนวิ่งไปให้หมด
ไปมังกรแล้วนะ
วิ่ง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 เร็ว
ไปมังกรแล้วนะ
พี่มีใครตีป้อมเลยพี่
วิ่งอย่างเดียว
ได้ดันขึ้นมาก่อนก็ได้
โอเคครับ
ปกป้องไปได้ไหม
มันเหลือหลักตัวเดียว
รักเหรอพี่รักตัวเดียวจริงเหรอพี่
ไม่ใช่มันเหลือใครคนนึงไม่รู้อะ
อากาลีอากาลีไม่ตาย
แล้วพี่ดันล่างขึ้นไป
รักรัก skill ไม่เข้าผมละ
ได้ยังไง
<laughs> ไอ้ได้อย่าบวกนะ
แหม่งตะแหม่งนะ
ไม่บวกแน่นอนพี่ผมถอยละ
อืม
ใช่
น่าจะละมัดป่ะเพราะไอ้จีนไอ้นั่นอยู่ล่าง
รอเก็บจินก่อนพี่ค่อยเอาบาลอนได้
ใช่
อืม เรายืนล่อมันไหม เฮ้ยใครขึ้นมาตรงนั้นอะ
เอาแบบล่อๆไหม ล่อมันมา
นี่ไง ผมไล่มันเฉยๆนะพี่ไม่เป็นไร
ปิ้วหนี ซ่อน
ผมรอจิน
นี่ไงวางระเบิดสองทางไม่ให้เข้า
เดี๋ยวพอเรื่องมันใกล้ๆผมเอาพี่
วางตรงนี้ด้วย แต่เด้กูมีระเบิด
ระวังรักล็อก
กูมีระเบิด
มีสมัยปะ
โอเคพี่มีพอดี
มีระเบิด
เรากลับก่อนไหม
โจนใต้วะ
ไอ้ได้อย่านะ
ไม่บวกแน่นอนพี่ต่อให้บวกผมถอยได้ครับมีแฟตมีอะไรพร้อม
เดี๋ยวพี่กลับไปรีวอร์ดแป๊บ
ผมไม่นี่แน่นอน
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ยืนแงะ ด้วยพลังแห่งจันทราจะลงทันแกเอง
พี่จะไปวอร์ดมังกรให้
เฮียอห้าโคตรได้เปรียบฝั่งเราอะ
โหดจัดอะไฟห้าผมว่าไฟเราโหดมากเลย ซีซีเยอะอะ
เฮียเลือกตัวโง่ๆปัญญาอ่อนแต่แบบไฟห้าเสือกดี
มีซีซีทุกตัวพี่
ไม่มือไอเต้เกิด
มันต้องเกิดแล้วดิ
ทีม
น้องเกิดไอสัตว์น้องเลยแบกเรา
เฮีย ไอสัตว์แบบมีชุบชีวิตมีฮิวมี
ไม่ใช่
มี
ควยอะไรเต็มไปหมดมีวิ่งไว
สตัน
คาตาดันอยู่นะ
ตาย
มีรวบมีล็อกเฮียอะไรเต็มหมดทีมเราพี่มีเยอะมีล้างมีทุกอย่างอะ
ตายไม่ได้ตายอ่ะ
เฮ้ยไอไดข้างหลัง
โอเคพี่ไม่เป็นไรละ
ไอเฮียเดินเป็นเพื่อนกันเลยไอสัตว์คาตาเข้าหลังแน่นอนอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ตัวเฮียเนี่ย
พวกพี่เห็นคาตาอยู่ข้างหลัง
ผมเอาเฮียนี่ตัวเดียว
ตันบนนะ เอา
นะพี่
เอาเข้าแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
โหพี่จะบอกคาตาอยู่หลังนะตอนแรกอ่ะ
ผมรับตัวหน้าอยู่อะพี่ ผมรับตัวหน้าอยู่บล็อง
อ้ามีกิ้งไอ้ควาย
ไหนไอสัตว์
กูจะเอ็นไอเฮียกูบอก
โอ้โหถึกจังวะ
ไอ้เหี้ยมันจะมา
เลยไฟ
ไอ้เหี้ย
ล้วงกูก็มีกิ้ง
แดน่าถึกจังวะ
ที่ไป ไป คุณรับสปีดได้ไปวิ่งไป
อืม ผมครับพี่ <laughs> โหแดน่าโคตรถึกเลย
พวกมึงโดนกูหลอก
คือมันคือถ้ามีเปิด W ได้เกาะด้วยถึง
จ๊ะเอ๋
ไอเฮียตัวแบบนี้ก็ชนะ เออ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
โคตรสุด
เหี้ยทีมโออ่อนจริง